จัสมินจะเข้าไปเล่นที่เจสซี่แลนด์ จะพามาเล่นที่ สนามเด็กเล่นอยู่ในร่มนะคะ ไปกันเลย ป๊าป๊าพายอีเกีย
Mamma, jag kan vara skorna.
กระเป๋าแบรนด์เนมสวีเดนถอดรองเท้าลูกแล้วก็เดินเข้าไปเลยค่ะ ไปเลย ตามป๊าป๊าไปเลยค่ะ อยากเล่นอะไรเล่นเลย สำหรับเด็กนะคะ คนละสี่สิบโครน แต่ผู้ใหญ่ก็เข้ามากับลูกได้
มีนานาด้วย
วันนี้นะคะ แม่เลิกงานแล้วพ่อก็พาเด็กๆมาหาแม่ที่ทำงาน แล้วก็พามาเล่นที่ทำงานแม่นะคะทุกคน ที่เล่นแบบว่า โอ้โห อลังการมาก เด็กๆก็เล่นอย่างมีความสุข ตีดีตีตี
Hej Olin!
ตีดีตีตี อ๋อ สปินเดนยัสมิน
Lättare här.
สปินเดน ยัสมิน
Det är inte så långt emellan stegen där. Det är lättare att klättra där.
โอ้ สปินเดนจูลีน
Ja.
บูสะพาน
Pappa går inte på vatten.
อ่ะเดินมาค่ะ มีสะพานด้วย โอ้โห โอ้โห คันบิกาบิกา โอ้ โอ้ ต่อเลยน้องจูต่อเลย พี่ต่อเลยค่ะ
จ้า
ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ บลอ อืม โอ้โห พี่ไต พี่ไตเฮ็ดสวัม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ สนุกสนาน น้องจูลิน อุ้ย พี่จัสมินเป็นลิงน้อย ออกป่ะ <laughs> ออกป่ะน้อย ไปไปเลย ไปเข้าน้ำเร็วๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเลย ไปเลย
Grön!
อ่ะพี่ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ลงมา โอ้ มาเลย ลงมาเลยค่ะ จู <laughs> ลี่เรียกดู go โอ้ย <laughs> ตีนเด็กไว้ <laughs> ดุกตี้
Pappa, kan
ว้าว เอาไปไหมไปไหม
Pappa, Julie kan göra det.
โอ้ดูดูตัวน้อยๆมันวิ่งไปแล้ว
Pappa, kom och.
ไปขี่อะไรนะ บี้ เอาหัวว่าขี่บี้ค่ะ โอ้ อะโยกโยกบุ้ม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  เอาเปลี่ยนมาอีกแล้ว <laughs> จะขี่อะไรอีก จัดไป กุ้งอะกุ้งอะ เฟอร์ชิติก ระวังด้วยนะคะ โอ้โห ป๊าป๊าช่วยแล้ว โอ้อาจับดีๆนะทีนี้อากุ้งงานลิเต
Pappa gungar lite.
ติงดิ้งติงดิ้งติงดิ้งติง ติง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 ดิ้งติง ติงดิ้งติง
Så.
โจวะ
Sova Julie. Mm, godnatt.
Gå ner.
เปลี่ยนใหม่แบบ
Ner.
โทนี่อ๋อ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่จะเล่นอะไรอีกคะ โอ้จะกลับมาเป็นแมงมุมอีกแล้ว โอ้ยแมงมุมจัสมิน แมงมุมจูลีนเอาใครจะเก่งกว่ากัน <laughs> แมงมุมสองตัวอ้าวแข่งกันแล้วครับขณะนี้
Oj.
<laughs> โอ้ย โอ้ยแมงมุมใหญ่กับแมงมุมน้อย
Ja.
<laughs> ป๊าป๊าคอยประคองด้านหลัง <laughs> ว้าว ขึ้นได้สำเร็จแล้วค่ะ <laughs> น้องจูลีน น้องจูลีนขึ้นเองได้สำเร็จ เก่งมากเลยจูลีน
Ja. Ja.
ดูดูดู โอ้โห ดูดูดู
Linjen. Akta, pappa måste stå bakom.
ทิตาทิตาโอ้โห ดูดูตัวน้อยๆ
Nej, Jasmin, akta. Låt hon klättra först.
ดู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 
Nu kan
โอ้โห ตัวน้อยๆนี่มันเก่งขนาดเลย เมื่อกี้ยังขึ้นได้อยู่ ตอนนี้จะขึ้นได้หรือเปล่า โอ้โห
Klättra.
Ja, klättra.
แคลบ พุ่นนะพุ่นนะมีการโชว์อีกว่าจะของขึ้นได้ โอ้โห โอ้โห ยังไม่ถึงสองขวบนี่มันเก่งจริงๆเลย โอ้โห มันเป็นภาพวาดแต่ว่ามองเข้าไปแบบว่า สวยงามอลังการ อันนี้เวทีแสดงนะคะ ที่นี่ที่แคมปิ้ง Orsa Camping นะคะ โอ้โห โอ้โห ภาพวาดมันสวยจริงๆ เสมือนจริงมองแบบทะลุเข้าไปในป่า เห็นว่าเจ้าของขึ้นได้ก็ขึ้นเอาขึ้นเอาจูลิน ไฮจูลิน ติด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 โอ้โห คนนี้ไม่กลัวอะไรแล้วครับ โอ้ เก่งมากเลย โอ้ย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 เอาเท้าเบรกมาอีกต่างหาก <laughs> บันไดมีไม่ขึ้นครับ เออ จะไต่ขึ้นเหมือนแมงมุม <laughs> บันไดมีไม่ขึ้นครับ จะไต่ขึ้นเหมือนแมงมุม สปินแดน อินเตโก อะไรนะ สแตร์ <laughs> พุ่นละพุ่นละบุ้ย <laughs> ไฮ
Ingen som är rädd för någonting där inte.
ไฮ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โอ้โห พี่เล่นอะไร เอาพี่เป็นลิงอีกแล้วครับ พี่เป็นลิงอีกแล้ว ออกปะ ออกไปยัสมิน ออกไปยัสมิน ทำอะไรเนี่ย
Så fort. Mm.
อันนี้เป็นทางบันไดขึ้นนะคะ
Jag vill inte få mamma.
บันไดขึ้นไปอ่าบันไดขึ้นไปครับ เฮ้ยโชว์ครับโชว์
Ta med mig.
อ๋อโอ้เก่งมากค่ะจู เจ๋งเจ๋งสวัมมันมันคืออะไรนะวัทยาแต่อาคารตะแรก
Kantarell. Aj. <clears throat> Är det Jessie?
เจสซี่
Det är en ekorre kanske. Mm.
อ๋อ
Ja.
Vad är det där då för något som är där ovanför där vid ditt huvud?
ทิตาทิตาว่าได้
Ja, en tjädertupp.
อ๋อ
Den där då?
Det är någon tjäderhöna då kanske.
อืม
Men den där uppe då?
En berg, berguv, en sorts uggla kan man säga.
อูกอีกละ อุกละ
Nej, uggla.
อ๋อ
Det heter berguv. Det är varg.
ตืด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 
Vad är det där borta som tittar ut där borta under stenen där?
ตืดตืด พ่อบอกหาอะไรภารภารกิจนี้จะหาเจอหรือเปล่า ภารกิจนี้จะหาเจอหรือเปล่า ภารกิจนี้หาไม่เจอ พ่อได้ไปชี้เลยแด้
Där.
อืม
Nej, hunden.
ทีนี้ขึ้นบันไดแล้วครับ โอ้โอ้เออพุ่นนะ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 อ่ะไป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 แม่ตามไปละไปไปเร็วๆขึ้นไปอืมไปเลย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 โอ้โหจัสมินโอ้จัสมิน Spindel แมงมุมจัส แมงมุมจัสมินขึ้นไปแล้ว โอ้โห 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 ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็จะลงมาแล้วนะครับ โอ้อย่างรวดเร็วเลย ไฮจูลิน มาแล้วมาแล้วเด็กหญิงจูลินไฮไฮ
Härlig.
หาย
Komma lilla spik.
อ่ะทีนี้พี่กับน้องปีนแข่งกันแล้วครับ พี่กับน้องปีนแข่งกันแล้ว ใครจะถึงก่อนกัน โอ้โห โอ้โห พี่ชนะเย้
Oj.
ยู
Oj.
แม่พี่ชนะ
อ๋อพี่ชนะ ลงไปอ๋อลงไปจูลิน
Lockar det jo.
ไปเลยค่ะอู้ให้เจสซี่
Pappa.
โอ้ พี่จัสมินนั่งผึ้งใช่ไหม ผึ้ง โอเค อันนี้ก็คือที่เล่นกว้างใหญ่มากเลยข้างในนะคะ หลากหลายให้เล่นเลย
Mamma, här kan sitta.
อ๋อ sitta โอเค
Mamma, sitta.
โอเค นั่งได้ค่ะ ที่นี่นะคะ ยาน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 จูลินตัวอะไรนั่น จูลินอูรุม
Mamma, inte läskigt.
เลสกิก
Det är inte läskigt.
ยาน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 
Det är inte läskigt.
ดูสิ ดูสิ มันอาปากอู้แม่ไม่กล้าไปใกล้เลยโอ้ย
Pappa.
มันอาปาก บอกบอกพ่อมาจับดูบอกแม่มาจับดู แม่ก็เลยว่าแม่แม่ไม่กล้าจับ มันเป็นของเล่นเฉยๆแม่จัสมินบอก อุ๊ยดีดี โอ้โห เอาจัสมินหายแล้ว จัสมินอยู่ไหนเนี่ย จัสมินอยู่ไหน จูลีนเห็นจัสมินหรือเปล่า Where Jasmine? Where Jasmine?
Kötten.
ด้าดดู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 ตัวน้อยๆมันมาแล้ว มันลอดมาโอ้ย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 ลอดดู ย่า
Nej, vatten!
อุ้ยน้ำน้ำเหยียบก็ได้ด้วย
Nej!
โอ้โห ไต่ไม้มาแล้ว ไต่ขอนไม้มาแล้ว ตึ๊ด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 โอ้โห balance balance อ๋อ balance อ๋อ balance โอ้ balance ตัวเล็กๆก็อยากทำเหมือนเขานั่นน่ะ
Mamma, titta!
มานั่งเฝ้าลูก
Hej Elin!
อูลิน
Ja.
ตาอูลิน
Försiktig.
มานั่งเฝ้าลูก ไปอย่างช้าๆ
Ja, väldigt försiktig nu.
โอ้โห เล่นอย่างระมัดระวัง เก่งมา
Oj, hopp!
Kolla, mamma!
ก เดี๋ยว
Stora!
โอ
Oh.
้
Mamma, stora!
โอเค
Mm.
จับไม่ถึงเหรอ จับดีๆนะ มาเลย ว้าว เก่งมาก อู้ป๊าป้า พ่อฉันจะลงมาซะ จู ลินอยากเล่นเหมือนพี่
Håll i där då. Håll i här.
พูดนะพูดนะ
Här, håll i här. Håll i den. Håll i där. Så.
อู้
Så.
พูดนะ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  โอ้ฝากหลาย พูดนะพูดนะพูดนะโอ้โหโอ้โหเก่งขนาดเลย อืม